สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรของอ่ะสูตรของหลานก่อนเนาะสูตรของหลานนะคะแอดก็อัดคลิปเป็นรอบที่สองนะคะ รวมทั้งของแอดด้วยเป็นเป็นเป็นอัดเป็นสี่ครั้งด้วยของแอดสองของหลานสองนะคะ โอ้โห ทำไมเหรอคะ โอ้ยจะมันมันเป็นเอียงมือไปโดนอะไรไม่รู้นะคะ ดูไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ยเบื่อหน่ายตัวเองจังเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้ไปกดโดนอะไรนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้เลยอ่าลองดูนะคะ ทุกคนสูตรของหลานก็ โอ้ มาแรงแซงทางโค้งเหลือเกินนะคะ อย่าลืมไปดูเลขติดนะคะ รัฐบาลไทยของสูตรหลานนะคะ ทุกคน ห่วยแอดจะฟันละเด้ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เจอกันกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เราจะลงฉ่ำๆแนวทางที่ยังไม่ได้ลงนะคะ เตรียมเก็บข้อมูลได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดจะรวบรวมนะคะ ตัวเด่นล่างให้นะคะ สรุปล่างให้ก่อนเลยนะคะ สรุปล่างให้ เอฟ ซี ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้นะคะ แต่ว่า เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์มัวแต่งมไม่นี่ค่ะ <laughs> ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเลยนะคะ ได้กันไหมเนาะดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะ เอฟ ซี ร้าน เอฟ ซี จันปัญญาก็ปังกันไปนะคะ โอ้ยแอดฝากเม็ดเดียวไปโยนทิ้งหน่อยนะคะหูตายเอามากนะคะเม็ดเดียวนะคะ ทุกคน เม็ดเดียวแอดนี่ดูเป็นคอนเทนต์ไปก่อนนะคะ เม็ดเดียวสำหรับเม็ดเดียวของแอดนี่แหละค่ะบ่เขาก็ได้กระสู้อยู่หันละแอดว่าสัน เอฟ ซี ว่าไว้ มันก็ต้องบ่เขาแน่ละเนาะทุกคนเนาะเขาหลายๆเพิ่นสิให้เอา เอานี่นะคะ ทุกคน <laughs> หยอกหยอกค่ะน้อยจิตนะคะ เข้าไปที่สามนะคะสามมาแล้วนะคะ มีใครได้ไหมเนาะเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามเนาะอู้เจ็ดสามเนาะ เจ็ดสามเก้านะคะ มันมาทั้งเจ็ดเก้ามาทั้งเจ็ดสามนะคะ แต่ว่าเหมือนมันอยากจะออกให้แอดอยู่ได้นี่เจ็ดสามเก้านะคะ ทุกคนแต่มันมาไม่ได้ค่ะมันติดอะไรคะ มันติดมันขัดอีหยังเนาะเบิ่งทีละมีแต่เจ็ดแบบ น่ามามากเลยนะคะนี่โดยเฉพาะสามนอยนี้น่าน่าน่ามามากเลยเนี่ยเจ็ดสามสี่ว่าสันโอ้ย เอ้ยเก้าสามสี่หรือเก้าสามเจ็ดนี่มึงเอ้ยข่อยสิฟอดเลย อันนี้ก็หนึ่งเก้าเจ็ดว่าสันโอ้ยเดี๋ยว อันนี้ยิ่งอันนี้ยิ่งเจ็ดเก้าสี่โหถ้าเจ็ดเก้าสามนี่โอ้ได้เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี ดูสิผิดแต้มหนึ่งนะคะ ทุกคนมันคือเสียดคือสุยเห็นเนาะ พากันไปล่าออกจากลูกคุณเฉียดคุณฉุยนะคะ ทุกคนไปพากันไปล่าออกเอาได้ไหมเนาะลาวพัฒนานะคะ ของเจ้าแม่นะคะ ก็เต็มเต็มไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี หลานนะคะอาสามัคคีแตกเจ็ดศูนย์สองนะคะ เต็มเต็มเลย วี ไอ พี เจ็ดสามนะคะ อุตส่าห์เฝ้าว่ะติโอ้ยแอดหนีแล้วค่ะ แอดหนีตั้งแต่ เก้าสามสี่ แล้วนะคะบ่อยู่แล้วย่านค่ะ อันนี้ก็ไม่มาเนาะไม่มานะคะนี่เจ็ดเก้านะคะ พิเศษนะคะลาวพัฒนานี่ไปจริงๆด้วยทุกคนเจ็ดสองมันไปออกลาวพัฒนาด้วยจริงๆนะคะเจ็ดสองค่ะทุกคนว้ายเจ็ดสองเลยเนาะไปลาวพัฒนาค่ะเจ็ดสองนะคะทุกคน อันนี้ศูนย์เก้าสองนะคะศูนย์เก้าสองก็คือศูนย์เก้าสองนะคะศูนย์เก้าสองค่ะทุกคนนี่ศูนย์เก้าสองนะคะอ่านลายมือแอดออกเขียนพ้นผิดนะคะเขียนพ้นผิดแอดก็เจ๊กอันนี้ก็แตกนะคะแตกสามตัวแตกอันนี้นะคะได้กลับหัวเอาไหมเนาะมีใครกลับหัวเอาไหมนะคะแต่ว่าโอ้ถ้ากลับหัวเอาเนาะมันก็โอ้ส่วนมากก็จะกลับตัวเน้นหรือเปล่านะคะทุกคนก็ตามนี้เลยเนาะอันนี้ก็แตกไปก็ถือว่าเจาะเข้าอยู่ค่ะก็ยังดีนะคะให้ เอฟ ซี ได้หิงได้ปังโดยเฉพาะตัวเน้นนะคะโดยเฉพาะตัวเน้นเจ็ดสามตรงๆเลยนะคะดีใจด้วยนะคะกับท่านที่ได้ค่าปลาทูเนาะลองพินิจลองพิจารณาและก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะสูตรหลานนางก็พอจะแม่นอยู่นะคะสำหรับแอดแอดว่านะคะก็แม่นกว่าแอดเยอะอะค่ะแล้วก็ตัวเลขนางจะสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะคะแบบไม่มากไปไม่น้อยไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังยังพอรับได้ค่ะยัง เอฟ ซี ก็ยังพอจะไหวเนาะแต่ถ้าของแอดนี่ว่าจะกลับหัวกลับหางโอ้ยจะค่อยสิตามเจ้าตัวไหนวะซะเอ้าคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันก็ลองพินิจพิจารณากันดูอะปรับทำไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวแอดก็จะเป็นเอ่อกระบี่มือหนึ่งนะคะจะเป็นเซียนละเด้ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆมันต้องมีสักวันล่ะเพิ่นว่า เอฟ ซี พาวาค่ะเดี๋ยวแอดสิร้องเพลงผีกอดให้ฟังนะคะอันนี้นะคะทุกคนเนาะฮานอยสูตรหลานนะคะยังให้อยู่ตัวเดิมค่ะนางยังให้อยู่ตัวเดิมนะคะสามนะคะสามเม็ดเดียวนะคะเจ็ดศูนย์สามนะคะเด่นเจ็ดศูนย์สามนะคะสามเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์สามนะคะใครชอบเจ็ดไปเจ็ดใครชอบศูนย์ไปศูนย์เจ้าของสูตรยังให้ที่สามนะคะตัวเดิมนะคะเพิ่มเติมคือพรุ่งนี้แอดจะแตกสามตัวนะคะเจ็ดสามเก้าติดสื่อไว้เด้อพวกเจ้าเด้อว้ายมาแท้เส้นแอดบอกนะคะอ่าศูนย์สามนะคะศูนย์สามนะคะเจ็ดสามนะคะเจ็ดศูนย์นะคะสาม สามสองนะคะเอ่อแปดเท่าไหร่เดี๋ยวไม่อัดคลิปก็ไม่ง่วงนอนนะคะศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามสองนะคะเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามเก้านะคะเจ็ดสามเก้าเอ้ยเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามเก้าเจ็ดสองศูนย์แล้วก็สามสองห้านะคะเอ่อวินนะคะสองสามศูนย์นะคะเจ็ดหกเก้าห้านะคะสองสามศูนย์เจ็ดหกเก้าห้าเนาะเอ่อสามหกสามเก้าศูนย์หกศูนย์เก้านะคะเจ็ดสามหกเจ็ดสามเอ้ยสามหกเก้านะคะมันเวียนอยู่สามหกเก้าโอ้ใช่อยู่นะคะสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์นะคะตัวแถมนะคะเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกสองนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองนะคะ ศูนย์สองนะคะหกศูนย์สองนะคะเจ็ดสองนะคะเจ็ดสองสามมาได้ยินชัดเจนไหมเอ้าคุณว่าเจ็ดสองสามเจ็ดกับเออสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะโอ้เจ้าทีแอดก็ได้ตั้งแต่อันนี้โอ้ยถ้าใครซื้อแต้มขึ้นรถบุ๊ลดแต้มจังไดเฮ้ยโอ้ลดแต้มจริงๆด้วยเลขธูปให้อะไรนะ ป๊าดเพิ่นให้หกเก้าศูนย์ เลขธูปให้หกเก้าศูนย์นะคะทุกคนมันออกอะไรนะคะ มันออกเอ่อ แปดศูนย์ค่ะ ป๊าดเลขธูปเพิ่นให้หกเก้าศูนย์นี่หกเนาะตัวแรกนะคะหกตัวที่สองก็มาเป็นเก้านะคะตัวสุดท้ายนี่เป็นศูนย์นะคะโอ้ เพิ่นให้หกเก้าศูนย์ ป๊าดหกเก้าศูนย์หวยออกแปดศูนย์เอาซื้อขึ้นซื้อลงแต้มจริงๆนะคะเอาตัวกลางขยับขึ้นขยับลงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเอ็ดลงก่อนนะ โอ้ถ้าถ้าเอ็ดลงก็ได้แปดศูนย์เอ็ดคิดอยู่ค่ะเพราะว่างูงูเห่ามันตายนะคะตายทีไรนี่ตายนี่ก็เป็นศูนย์แล้วก็คิดไว้อยู่นะคะแต่ว่างูนี่แอดชอบแปลเป็นแปดนะคะแอด อันนี้คือแปลเองนะคะไม่รู้หรอกงูเป็นอะไรล่ะค่ะก็งูมันก็แปดล่ะ ข่อยก็แปลของข่อยละ หวยออกแล้วแม่นคักว่าแปดศูนย์ มันงามอยู่บ่แปดศูนย์ค่ะ มันเคยมีในสถิติไหมแปดศูนย์ เอานี่แหละค่ะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะกินข้าวกินน้ำกันบ้างเด้อแล้วก็ช่องของแอดนะคะจะมีแนวทางเล่นทั้งวันด้วยนะคะใครที่แบบว่าอยากเล่นทั้งวันนะคะอยากมีแนวทางดูเอ่อเป็นเลขไอ้นี่ของ ของทางช่องนะคะก็ไปดูตรงนั้นได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ